สวัสดีครับ มาพบอีกแล้วนะครับ The Story หนึ่งสี่เจ็ด ครับ เรื่องราวดีๆของนักกีฬาที่น่าสนใจ และเป็นนักกีฬาที่น่าจดจำในวงการสนุกเกอร์ไทยครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ต้นศักดิ์หนึ่งสี่สี่ อภิชาติรวิวัฒน์มาพร้อมกับทางด้านของอาจารย์
ครับก็เนาะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองเราจะคุยเรื่องราวของแม็คทองรักนะครับ อี พี นี้นะครับฟังดีๆนะฮะเป็นจุดผกผันของชีวิตของแม็คทองรักนะครับเห็นเขาอย่างนี้นะฮะอาชีพที่เขาจะพูดต่อไปเนี้ยอะไรที่หลากหลายมากและมันคนละลายธุรกิจกันเลยนะฮะครับคุณแม็ก
ครับ
พอมา อี พี ที่สองเนี่ยนะตอนนั้นเราก็เริ่มเริ่มเดินเล่นละเริ่มปะทะแล้วใช่ไหม
ครับใช่เริ่มนิดนิดหน่อยครับ
เริ่มคู่พิ คู่พิเศษนู่นนี่นั่นนะ
อืม
ครับ
มี big name ไหมตอนนั้นที่เราปะทะด้วย
ตอนนั้นยังยังไม่ค่อยมี nickname ครับ
หรืออยู่ใน scope ของของปทุมอยู่
อยู่ใช่ครับอยู่ใน
ละแวกแถวบ้าน
ในละแวกแถวบ้านก่อนครับ
ยังไม่เจอเท่าไหร่ยัง
ยังไม่เจอของจริงเท่าไหร่ครับ
อ่า
อ่ายังเบาๆอยู่นู่นนี่นั่นนะฮะ
ใช่ครับใช่ตาม ตามลำดับไปครับ
ประมาณนั้นเนาะก็ข่าวว่าช่วงนั้นก็คุณแม็กเกิดแล้วอีพีแล้วว่าคุณแม็กที่บ้านมีโต๊ะมีคุณพ่อเนาะ
ใช่ครับใช่
ต้องขออนุญาตคุยถึงคุณพ่อ
ครับ
ว่าในปีช่วงนั้นไหมที่เราเสียคุณพ่อด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ประมาณปีไหนฮะลองเล่าให้ฟังหน่อย
ห้าแปดครับ
อ่าฮะทำไมฮะยังไงเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เอ่อคุณพ่อเสีย
ครับ
เป็นโรคหัวใจครับ
อืม
เสียที่ที่โต๊ะเลยครับ
โอ
อุ้ย้
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่
หกสิบครับหกสิบพอดีเลย
อืม
ผมผมก็ได้ข่าวตอนนั้น
นอนหลับไปเลยเหรอใช่ไหม
ตอนแรกพ่อบอกว่าถ้าหกสิบจะแซยิดอะไรที่
อืม
ใช่
เออ
ภาษาจีนน่ะแซยิดใช่ไหมครับ
ใช่ก็เรียกไซยิดเรียกไซยิดใช่
ครับ
ห้ารอบเลยห้ารอบ
ก็แซยิดจริงๆ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ยึดคือห้ารอบ
คืออยู่ๆคุณพ่อนอนหลับมาไปเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เขาเขารู้ตัวบอกว่าเขาเป็นโรคหัวใจมาก่อน
เป็นเป็นเป็นครับรักษาตลอด
อ่าลิ้นหัวใจป่ะประมาณ
อืม
เอ่อหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันครับ
อ๋อบางทีพวกนี้มันจะมีพวกเส้นเลือดไปอุด
ไม่ใช่เรื่องอะไรพันใช่แต่ว่ามันสาเหตุอะมันมีลิ้นหัวใจไม่ปกติหรืออะไร
อ่า
อันนี้คือสาเหตุการเสียชีวิต
จำ ใช่จำผมจำไม่ค่อยได้
จำไม่ได้
อืม
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นยังไงพอคุณพ่อเสียมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดไหนฮะ
แล้วก็
ก็เปลี่ยนจาก จากเราใช้ชีวิต ดูโต๊ะอะไรอย่างนี้ก็ก็ไม่ได้ทำนะครับ
อืมตอนนั้น
อืม
ใช่
ก็พูดง่ายว่าเป็นเสียอยู่ดีๆอ่ะ
มีปัญหา ใช่
อ่า
อ่า
ใช่ใช่
นั่งเก็บตังค์อ่ะนั่งเก็บตังค์เก็บค่าเกม
อ่าเป็นเท่าแก่อยู่บ้างเถอะ
คือตอนนั้นก็สบายอยู่ดีครับ
เออเป็นเท่าแก่ใช่ไหมเพราะ
อ่า
ใช่ครับ
เอิญผมผมอยู่พอดีนะเพราะเจอเขาว่า
อ๋อเห็นอยู่
อ่าตอนนั้นผมย้ายมาอยู่ซอยเก้าแล้วใช่ป่ะก็ก็เห็นเมื่อสักห้าหกปีเนาะ
อ่าครับ ครับ
ก็ยังงงอ้าวแม็กแม็กไม่ทำโต๊ะละ
อืม
เออแล้วอยู่ดี เนาะ แม็กบอกว่าสูญเสียคุณพ่อบอกเสียใจด้วยอ้าวแบบแม็กโต๊ะละบอกบอกโต๊ะไม่ทำ
อืม
เนาะแม็กก็ต้องพูดก็ได้นะไม่เป็นไรนะฮะ
ครับ ครับ
อ่า
ก็คือก็จะมีญาติเยือดมาทำแทนนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะแต่ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือ
อ่าครับ
แม็กเขาออกรถ
ยังไงอาจารย์
Fortuner
อืม
อ่ะให้แม็กเล่าตอนนั้น
ให้เล่าเลยยังไงฮะไปยังไงต่อ
คือตอนนั้น
พอหลังจากเสียคุณพ่อแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเลยเล่าเลยฮะ
เอ่อคือ Fortuner เนี่ยออกออกตอนตอนทำโต๊ะ
ครับอืม
ตอนนั้นก็คือมีเงิน
อืม
อ่าเสียอยู่เสียสบายสบาย
ส่งได้อะไรได้สบาย ครับพอเลิกทำโต๊ะปุ๊บทีนี้เราจะไปทำอะไรอ่ะ
อืม
เพราะว่า Fortuner ส่งเดือนหนึ่งก็เกือบสองหมื่น
ครับ
ครับ
ก็หนักหนักสำหรับเด็กอายุยี่สิบครับ
ครับ
ใช่
ทีนี้ไปรู้จักเพื่อน
อืม
เขาให้ให้ไปขับรถส่งส่งคนจีน
อืม
อืม
รับที่สนามบินส่งที่โรงแรมอะไรเงี้ยครับ
อืมพวกทัวร์จีนต่างๆ
ครับใช่แล้วก็รับจากโรงแรมไปส่งสนามบินอะไรเงี้ยมี
ครับ
รับ
อืม
อยู่สองขา
ที่ดอนเมืองหรือที่หน่วยสุวรรณภูมิ
หรือสุวรรณภูมิ
สองทั้งสองที่เลยครับ
สองที่
อืม
ก็ถือว่ารายได้โอเคนะ โอเคไหม
ก็เขาได้ได้เป็นรอบครับรอบหนึ่งก็สำหรับรถฟอร์จูเนอร์ก็รอบหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยหกร้อยครับ
อ่า ครับ
อืม
ถ้าได้สองขามันก็จะได้ดีหน่อย
ใช่ใช่
อืม
แต่ถ้าตีเปล่าขาเดียวมันก็เหนื่อยหน่อย
มันเหนื่อยเหนื่อยหน่อย
ครับ
ใช่ครับ
น้ำมันเรา
ใช่
อืม
อืม
แล้วก็มามาเจอโควิด
โอ้โห
มาเจอโควิด
ปีหกสองปลายปี
อ่าครับมาเจอโควิด
ครับ
ทีนี้จีน
ไม่มาประเทศ
จีนไม่
ใช่ครับ
ทำไง
จีนปิดประเทศ
เอาแล้วตกงานอีกแล้ว
ตกงานอีกแล้วอ่าตอนนั้นทำโทษทีทำขับฟอร์จูเนอร์รับคนจีนส่งเนี่ยนานไหมเป็นเดือนเป็นปีเท่าไหร่นานเท่าไหร่
ตกงานอีกแล้ว
ก็เป็นได้ได้ประมาณปีกว่าๆเนี่ยครับ
อ่า
อืม
ใช่
มาเจอโควิดปีหกสองปลายปีใช่จำได้
ใช่ครับ
แล้วไงต่อ
หลังจากนั้นยังไง
หลังจากนั้นก็ ก็ขายรถ
ครับ
ส่งไม่ไหวครับ
อืม ไม่ไหวอ่า
ครับ
ไปออกรถ รถเก๋งธรรมดา
อืมอืมอืม
อ่าแล้วไงต่อไปทำอะไร
ใช่ครับ ไปเจอเพื่อนอีก
ครับ
ก็มีดีมีเพื่อนดีครับ
ครับ
ครับ
ก็เลยชวนไปทำขายขายตุ๊กตุ๊ก
ใช่ผมเห็นในเฟซ
ทำรถตุ๊กตุ๊กขาย
ทำรถตุ๊กๆเนี่ยนะ
ตุ๊ก
ใช่ครับ
สามล้อเหรอฮะโอ้
ใช่ครับ
ใช่
โหยังไงครับไปได้ยังไง
ก็ไปรับมาแล้วก็มาทำบิว ลงโพสต์ขายในกลุ่มนะครับ
ไม่แพงนะคันระดับ
อืม
ใช่
หมื่นเนาะห้าหกหมื่นหรือเท่า
เหรอ
ใช่ครับ
ไหร่นะ
เหรอ
ก็หลักหมื่นครับ
เออ
คือเพื่อนมีโรงทำรถพวกนี้เหรอ
เพื่อนทำอยู่ก่อนครับ
อ๋อทำอยู่ก่อนอ่ะแล้วไงต่อแม็กก็ไปทำ
ครับ ก็ไปทำครับ
อืม
ทำไปทำมาก็ก็ดีครับดีครับแต่มันจะ
ดีไหมดีไหมดี
คือช่วงหลังทุนมันจะช่างใช้ทุนเยอะครับทุน
ครับ
ซื้อรถมาซื้อรถมาแล้วบางทีช่วงหลังขายไม่ค่อยได้ก็
อืม
ครับ
ทุนมันจะจมครับ
อืม
ใช่ ก็เลยเลิกเลิกทำครับ
โอ้ ครับ
ครับ
แล้วไปทำอะไรต่อ
วิ่งวิ่งไลน์แมนครับ
โอ
โอ้โ
้
ขับไลน์แมน
ก็เหมือนกับขับส่งอาหาร
หครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
พี่ต้น
ช่วงโควิด
ยังไง
ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ฟังฟังดีๆนะตอนนี้สี่อาชีพแล้วนะครับ
อ่า
ซูเกอร์อ่าทำโต๊ะก่อน
หนึ่ง
เป็นนักสนุกเกอร์
ครับ
สอง
ครับอ่ารับส่งทัวร์
ทัวร์ขับฟอร์จูเนอร์
นะสี่ตุกตุก
ตุกตุกอ่ะ
ครับ
ห้าไลน์แมน
ครับ
เป็นคนส่งอาหารเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารตอนนั้น
ยังไง
ตอนนั้นรายได้มันดีครับโควิดช่วงโควิดใช่ช่วงโควิดรายได้ดี
ใช่ใช่
เท่าไหร่เคยได้มากสุดเท่าไหร่
ได้วัน วันหนึ่งสองพันกว่าบาทก็ถือว่าเยอะครับ
โอ้
ว้าว
วันละสองพันนะเยอะนะ
ใช่แต่แต่ต้องตื่นตั้งแต่
ว้าว
กี่โมง
ออกมาวิ่งก็เจ็ดแปดโมงเข้าบ้านทีก็สี่ห้าทุ่มครับ
โอ้ชูว่าทุกนั้นผอมเลย
โอ้โห สูบเลยป่ะ
สู้สู้ครับ
นะสู้
สูบเลย ตอนนั้นผอมเยอะไหม
สู้
เนี่ยผอมไปเยอะเลยเนี่ย
น้ำหนักหายเยอะไหม
โอ้ยะเยอะอยู่ครับ
เหรอหุ่นดีเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหน่าน่าจะไปขับไลน์แมนต่อนะ <laughs> อ่ะหลังจากทำตรงนั้นทำได้นานเท่าไหร่ครับขับอาหารเอ่อขับส่งอาหารเนี่ยไลน์แมนเนี่ย
ก็ทำได้เกือบ
กี่เป็นปีไหม
เกือบเกือบปีนะครับ
อ๋อ
แล้วตอนหลังก็คือยอดมันตกด้วยครับ
อืม
ครับ
อืม
คน คนมาวิ่งเยอะ
ครับ
ครับใช่เราแต่ว่าเราทำยุคแรก
แย่ง มันต้องแย่งกันแย่งกันเยอะจาก
ๆอืม
จากขับได้วันหนึ่งสองพันเงี้ยเหลือเจ็ดร้อยแปดร้อย
อืม อืม
ไหนจะกินอีกก็ไม่พอครับ
ไม่พอ
ครับครับ
ทีนี้ก็
ทำไง
มา มาโต๊ะที่ทองรัก
ครับ
อืม
ตอนนั้นรุ่นพี่เขาเล่นกันเล่นกันอยู่ชื่อบวยนะครับ
ครับ
ครับ
พี่บวย
อ่า
เล่นอยู่ไปรับจ็อบ
อ่าทำอะไร
รับจ็อบเป็นกรรมการครับ
อ๋อ
โอ้ยกรรมการนี่โอ้โห อาชีพที่ห้า
อาชีพที่หก
เออหกแล้วใช่ไหมเป็นกรรมการ
ครับ
โอเคทำไงเอาไปจดแต้มให้เขา
ก็ เราไปวิ่งไลน์แมนเสร็จมาอย่างเงี้ยครับตอนเย็นเขาเล่นกันเขาเล่นเขาเล่นเดิมพันรอบ
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าถูกต้อง
ครับ
แมตช์พิเศษกัน
ครับเป็นไง
เรียกเดินแต้มเดิน
อ่า
อ่า
จดแต้มให้
เขาเล่นแมตช์พิเศษแล้วก็ไปนั่งไปยืนจดแต้มเป็นกรรมการ
อ่าจดแต้มให้ใช่เขาก็จะมีทิป
อ่าฮะ
ก็ได้
ให้
มีทิปให้ก็
ห้าร้อยพันหนึ่งอ่า
ห้าร้อยพันหนึ่งครับ
เออ
ตอนนั้นก็ดีใจแล้ว
ครับครับ
ดีใจแล้ว
ใช่ครับ
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็พอตอนหลังไปเจอ เขาเรียกว่าอะไรเจอเจอหมู
อ่า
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 เจอเจอพวกอ่าสมันมหาอ่ายังไง
อ่า มาชวนเราเล่น
อ่า
เออ
เราก็พอมีวิชาอยู่แล้วไง
อันนี้ โดยเฉพาะอาจารย์คุณมอบ
อ่
ไม่เขา
ให้ใช่ไหม
า
เห็นหุ่นเราเขาไม่กลัว
เออ
อ่าเราห่างหายไปนานแล้วก็
ประมาณนั้น อ่า
เอออ่ะมาชวนเล่นยังไง
ก็ชวนเราเล่นแบบว่าลูกไม่แพงเท่าไหร่ครับก็เล่นเองอะไรเงี้ยซ้อมมือ
อ่าซ้อมมือซ้อมมือเป็นยังไงปรากฏว่า
แล้วปั้นปั้นมาได้ครับ
ปั้นมาโอ้โหแต่
ไม่เขาเรียกว่าอะไร
ปั้น
เดิน
แสดงว่าหลายกำปั้นนะเนี่ยหน่วยสิบร้อยพัน
เดินเดินแต้มมันช้าทีละห้าร้อยทีละพันอันนี้เร็วกว่าแล้วมันด้วย
เออเออ เออ
อ่า
มันด้วยใช่ไหม
ปั้นปั้นมาได้หลายหมื่นครับ
ใช่ไหมวนได้มาห้าหลักเลยนะ
ใช่ ทีนี้ไม่วิ่งแล้วไลน์แมน ไม่วิ่งแล้ว
จะเหนื่อยเลยแมน
เออ
ตากแดดร้อนนะ
ได้มาห้าหลักเลยเหรอโอ้โห
ใช่ครับ
ปั้นปั้นค่อยๆปั้นจากตรงนั้นมาแล้วยังไงต่อพอมาปั้นเสร็จมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ แล้วก็ได้
อ่า
มาได้โต๊ะที่ทองรักให้ซ้อมครับก็เลย
อ่า อ๋อพี่อะไรเอ่ยชื่อได้เลยครับขอบคุณใคร
เอ่อพี่แสบ
พี่แสบ
ทองรักแล้วก็
อ่าพี่แสบทองรับ
พี่จ๋าครับ
อืมเขาเห็นหน่วยก้านเราใช่ไหมว่าเฮ้ยมันแทงดีหรือว่ามีแทงมีของ
เอ่อก็ก่อนก่อนที่เราจะมาเรารู้จักกันอยู่แล้วครับ
ครับเดี๋ยววกนิดนึงครับพี่แสบเนี่ยก็เป็นคนที่ก็ก็เคยเคยไปซ้อมที่โต๊ะผมนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกับน่าจะใกล้เคียงกับชิมสิ
พี่ชิม
โอ
ตายนัดแปด้ริ้วประมาณนั้นใช่
อ๋อเหรอเห
อ่า
ไหม
รอฮะ
ใช่ครับ
อ่าภาสกรนะเขาเล่นรุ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 ่น
อืม
ใช่
เดียวกัน
รุ่นนั้นเลย
รุ่นพี่เอฟอะไรพวกเนี้ยครับ
แล้วคุณพ่อพี่แสบเขาเนี่ย
ครับ
ผมรู้จักดีเป็นพี่แป๋งอยู่บริษัทเดียวกันบริษัทที
อืม อืม
วี ซี ทำโต๊ะสนุก
อืมอ๋อสมัยก่อน
อ่าเขาเป็นช่างใหญ่ทำโต๊ะอ่าตอนหลังก็ทำคิวลาวขายไปมาตอนนี้เป็นทองรักบริษัทเบลอเลยอ่ะ
เหรอฮะ อืม โอ้ครับผม
ใช่นะประมาณนั้น
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะ ไปปั้นจากตรงนั้นมามันมีทุนละทำยังไงต่อกับชีวิตอ่า
ก็ได้ได้ได้สถานที่ซ้อมก็เลยซ้อม
อ่าตั้งใจซ้อมเลย
ตั้งใจซ้อมแล้วก็ มีแมตช์พิเศษมาเข้ามาเรื่อยๆครับ
อ่าฮะ ตรงนี้
อืม
มาได้ผู้ใหญ่
สำคัญนะฮะ ใช่ขออนุญาตตรงนี้สำคัญนะครับ
อืม ยังไงอาจารย์
นักกีฬาเนี่ยถ้าคุณไม่มีสถานที่ฝึกซ้อมเนี่ยคุณไปซ้อมแล้วคุณไปเสียค่าชั่วโมงเนี่ยมันอยู่ไม่ไหวนะ
อืม หมดนะมันหมด
ไม่เพราะคุณซ้อมมันไม่ใช่ว่าแบบคุณจะได้เล่นทุกวันนะ
ครับ
บางทีอาทิตย์หนึ่งคุณไม่ได้เล่นเลยนะแต่คุณซ้อมทุกวันเสียค่าชั่วโมงได้ตายนะ
ใช่ ต้องมีอย่างน้อยห้าร้อยพันหนึ่งอะ
มันต้องมีผู้ใหญ่ใจดีให้ซ้อมฟรีนอกจากซ้อมฟรีแล้วเป็น backup ให้อีก
ครับ ครับสนับสนุน อืม อืมถูกต้อง
คอยถือ
เป็นถือกระเป๋าให้
อ่าถือหางเรียกถือหาง
อ่า อ่าครับครับ
backup ให้ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมครับผม
มี
แล้วแล้วยังไงต่อพอหลังจากปั้นตรงนั้นเสร็จเริ่มแล้วเริ่มออกอาละวาดยังเริ่มยัง
ก็เริ่มเริ่มเริ่มขยับเริ่ม
ยังอยู่ในถ้ำอยู่
ก็ยังอยู่ในถ้ำ
หรือไง อ่า
อ่าอยู่ในถ้ำอยู่
อ่า ยังเก่งในถ้ำอยู่ครับ
อืม
อันนี้เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเวลากำลังจะปั้นนะ
อ่า
รุ่นผมเหมือนกัน
ยังไงอาจารย์
<laughs> ทุกคนต้องเก่งในถ้ำออกนอกถ้ำมันอันตราย
อ่า ครับเพราะถ้าถ้าในถ้ำคุณยังไม่เก่งคุณโดนเขารับประทานเนี่ยก็จบแล้ว
<laughs> จบ
จบเฮ
เพราะสมัยก่อนในการจะเข้าไปเดินเล่นก็ต้องสืบแล้วสืบอีกนะ
อ่า ใช่
ขนาดไหน
ขนาดคือจริงๆแล้วต้องต้องเหนือกว่าประมาณสัก ห้าสี่สามสอง
สมัยผมเนี่ยถ้าเดินสายต้องเฮ้ยอ่าเดินสายเล่นคู่พิเศษเนี่ยมันต้องดีกว่าอยู่น้อยยี่สิบเอ็ดแต้ม
อ่า อ่า เอาถูกครับ
เพราะเมื่อก่อนโต๊ะเนี่ย โต๊ะนี่อันตรายที่สุดต้องมีสิบสี่แต้ม
อืม ครับ
คุณดีกว่าเขาสิบสี่แต้มเนี่ยคุณแพ้เขาสบายเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าคุณเดินเข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ในถ้ำปลอดภัยอบอุ่น
อ๋ออ๋ออบอุ่น
backup เยอะ <laughs> กองเชียร์เยอะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> กองเชียร์แห่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เยอะใช่ไหมฮะ
บางทีแทงในถ้ำแทงดีมากเลย
อ่ะ อ่า
เห็นไหมฮะ
พอออกไปเล่นกับ
พอออกไป
กับมืออ่อนกว่าแพ้สบายเลยครับ
<laughs> นะมันมีความกดดัน
มัน มันหลายๆอย่างอย่างที่บอกว่าโต๊ะมีผลเยอะนะฮะสภาพ
อืม
ประสบการณ์ด้วยครับ
นะประสบการณ์
น้อย
อืม
อุปกรณ์นะครับลูกสนุกใช่ไหม
ใช่ครับ
ผ้าสักหลาดหลุมขนาด
หลายๆอย่างผ้า
ได้
ชิ่งทรงไม่ทรง
ไปเจอโต๊ะบางโต๊ะเขาทำมาด้วยถูกไหมเป็นโต๊ะกับข้าวเขาก็ทำมา
ใช่
อ่าจริงๆโต๊ะไม่ได้ทำหรอกโต๊ะเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อแต่เขา
อ่าเผอิญว่าคนที่อยู่ในถ้ำอ่ะคำว่าอยู่ในถ้ำคือเล่นเล่นเล่นที่ที่เราเล่นประจำ
เล่นจนชิน
ครับ
เรียกโต๊ะกับข้าวเราก็ชินไงมันไหลยังไงชิ่งเด้งยังไงแต่
อ่า เรารู้หมด
อ่าคนที่ไปเล่นใหม่มันก็ผวาไง
ใช่
ใช่ครับ
อ่าประมาณ
อืมอืม
ใช่ไหมประมาณนั้นเนาะ
มีทำหนังสือขอบคุณให้กับคนแรกไหมที่เรารับประทานเข้ามา
ประมาณนั้นครับพี่
<laughs> ห้าหลักมีแบบว่าสิ้นปีเอาดอกไม้ไปมอบให้เขียนหนังสือขอบคุณเขาไหม
เอ่อตอนนี้หาเขาไม่เจอแล้วครับ
<laughs> เขาเขาคงจะ <laughs> เขาคงจะบอกว่าไม่ไหวไอ้อ้วนนี่ไม่ไหวนะเออ
เอ่อเขาคงเขาเป็นคนทำให้ผมกลับมาเล่นสนุก
ทำให้คุณกลับมาเล่นนะต้องขอบคุณเขานะถ้าเจอเขาต้องขอบคุณเขาอ่ะหลังจากได้ฝึกซ้อมได้อะไรมันดีขึ้นขนาดไหนผลงานเรามันดีขึ้นยังไงบ้าง
ต้องขอบคุณครับใช่ครับ ก็ดีขึ้น
ที่เห็นเห็นน่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากได้ได้โต๊ะซ้อมฝึกซ้อมจริงๆจังๆก็ดีขึ้นเรื่อย
อืม อืม
และสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือหนึ่งเวลาชนะบ่อย
อือฮึ
ๆมันมาหมด
ๆครับ
ความมั่นใจ
กำลังใจพอชนะบ่อยกำลังใจอยากซ้อมพอซ้อมแล้ว
ใช่
อืม
มันชนะ
อืม
เออพอชนะเสร็จมันก็ได้นู่นได้ได้เงินได้อะไรมาหมดนะฮะ
ใช่
อืม
มันก็อยากจะซ้อม
ครับ
ซ้อมซ้อมทุกอย่างมันดี
ยิ่งเล่นแพงๆยิ่งยิ่งแบบมีกำลังใจ
อืม
ใช่
เพราะเราจะได้เยอะ
ใช่ไหมฮะ พอ
มัน
ถ้า
เรามี
มีเป้าหมาย
เราชนะ
แล้วเวลาเวลาแข่งแมตช์พิเศษแมตช์กระชับมิตรเนี่ยเราอ่ะไม่ต้องใช้ทุนรอนของตัวเองอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
เราคือมีคนถือหางให้เราเขาดูแลให้หมด
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราชนะมันเนี่ยเขาแบ่งให้เรายังไงพวกนี้
อ่าก็แบ่งส่วนได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อเรทมาตรฐานไหมอาจารย์
มันมันมัน
หรือยังไง
มันมันต้องอยู่ที่จำนวนเงินที่ที่เล่นจำนวนเงินไอ้คู่พิเศษนะอย่างอย่างนักมวยอ่ะ
อืม ครับ ครับผม
นักมวยก็มีเดิมพันใช่ไหมอ่าต่อยแสนหนึ่งเจ้าของค่ายได้เท่าไหร่
ที่ปะทะกันใช่ ครับ ครับ
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมนักมวยได้เท่าไหร่
อ่าหรือชนะแตกมีคนมอบท้องให้ต่างหาก
อ่าถูกต้องมีแอนตาซิน
อ่ามันก็
อืม
มามันก็เหมือนแบบว่า
เหมือนกับบางทีแทงหกแดงหมดเลยใช่ไหม
ก็มี แทงหก ใช่ครับ
อ่าคนที่เป็น
ก็มี
backup ที่มาอยู่ใน
อืม
ในทองรักเขาก็อาจจะให้พิเศษเหมือน
ครับ
อ่า
นักมวยชนะแตกให้ทองคำหนึ่ง
อืม
วันไหนชนะเยอะๆชนะสวยๆก็ได้พิเศษเพิ่มอีก
บาท ใช่
อ๋อ ครับ
ใช่
เฮ้ย
ผม
ครับมันก็ไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่ครับ
ผมเดาก็มัน มันเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่จำนวนอ่า
อืม
เดิมพันว่าแพ้ชนะแมตช์นั้นเท่าไหร่
เข้าใจครับ
ครับ
ในถ้ำที่เล่นอยู่ทุกๆวันเนี้ยเอาเอาก่อนหน้านี้มีใครเข้าแวะเวียนไปหาเราแล้วบ้าง ดังๆมีไปเข้าไปปะทะที่ทองรัก
ตอนตอนตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็มีมีพี่ฮอนฮอนมินบุรี
อืม
ฮอนบินบุรีครับ
อืม
โอท่าข้าม
อืมโอ้
โอ้โหท่าทางก็ดี
big name แล้วนะ big name นะ
ครับแล้วก็
ครับ
เอ่อพี่เสือสอง
โอ้บัณฑิตเขียวสุทธิ
อันนี้อัน
ใช่ครับพี่เสือ
อืม
นี้
สอง
จะพูดยังไงก็เหมือนเหมือนเกือบจะดิวิชั่นหนึ่งแล้วนะ
ดิวิชั่นหนึ่งอยู่แล้วใช่
ครับ มือดิวิชั่นหนึ่งใช่ครับ
เกือบจะ top top แล้วนะอ่า
อืม
ท้ายท้ายดิวิชั่นหนึ่งแล้วนะอ่า
ครับ อืม
หลักๆก็มือจะมาประมาณมือประมาณนี้ครับ
โอ้นี่เราเรา
เวทราคานี้
weight สูงแล้วนะ
อ่า
ชั้นแบบไม่ธรรมดาแล้วนะอืมตรงนั้น
จากสมัยก่อนที่แบบว่าตอนทำงานอาจจะตบหกแดงหมดบ้างไม่หมดบ้างแต่ทุกวันนี้สบาย
จาก ทุกวันนี้ก็พอมีบ้างครับ
อืม แล้ววิธีสืบดูคู่แข่งเนี่ย เราให้ใครสืบ เราสืบเองหรือว่ามีพรรคพวกเขาไปดูมา
เราก็ดูเองด้วยครับหลักๆคือดูเอง
อืม ดูจากไหนครับ บางทีเราไปนั่งดูหรือว่าดูจาก YouTube หรือไง
ดูจากไลฟ์สดอะไรเนี่ยครับ
อ๋อ เห็นไหมอาจารย์ไลฟ์สดก็ช่วยได้นะ
มันมันบางครั้งเนี่ย
อืม
การการ เดี๋ยวนี้มันมันง่ายในการเรียนรู้ถ้าคิดจะเรียนรู้เนาะ
ครับ ครับ ข้อมูลเป็นเยอะ
สื่อต่างๆเนี่ยโซเชียลเราเรียนรู้ได้หมด แม้กระทั่งทักษะต่างๆวิธีการเล่น
อืม
โอ้มันสามารถเรียนรู้ได้ถ้าเราใส่ใจใช่ใช่
เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวนี้มัน
อืม
มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
เปิด เดี๋ยวนี้มันเปิดมัน
ถูกต้อง
มันหาง่ายครับข้อมูล
ใช่ไหมข้อมูล อยากจะรู้ว่าคนไหนฝีมือยังไง เปิดเดี๋ยวดูเลย
มันง่าย
ใช่ครับง่าย
นะฮะใน YouTube
เมื่อก่อนนี่ <laughs> กว่าจะรู้นี่สามปีสี่ปี
แม่น่าเสียดายอาจารย์ มันมีมากกว่านี้ เขาไปเล่นแบบพิเศษแบบกระชับมิตร โอ้โห มูลค่าเยอะเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเปิดมือ อี พี หน้า
ใช่ไหมใช่ไหมเขาบอกว่ากินทีท่วมเลย
ใช่ครับ
กินทีเขาเรียกว่าวันนั้นนะ ปิดซอยเลี้ยงเลย ปิดซอยถล่มเลยนะ แม่เสียดายจริงครับ กับแม็กทองรัก เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ครับใน อี พี ต่อไปสำหรับแม็กทองรักนั่นเอง